บ้านจ่าโบ่ ชุมชนเผ่าลาหู่ อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ชุมชนบ้านจ่าโบ่ เป็นชาวเผ่าลาหู่ ที่ย้ายมาจากบ้านห้วยยาว โดยการนำของนายจ่าโบ่ไพรเนติธรรม ชื่อของชุมชนบ้านจ่าโบ่ มาจากชื่อของผู้นำหมู่บ้าน คนในชุมชนล้วนเกี่ยวดองเป็นญาติกันทั้งหมด ยังคงใช้ภาษาและเครื่องแต่งกายแบบลาหู่ ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ชาติพันธุ์ย่อย คือ มูเซอร์ดำ มูเซอร์แดง และมูเซอร์เหลืองค่ะ แตกต่างกันตามความเชื่อและการแต่งกาย ชุมชนบ้านจ่าโบ่คือเชื้อสายมูเซอร์ดำ ซึ่งชาวมูเซอร์ดำจะใช้คำเรียกว่าจ่าเป็นคำนำหน้าเพศชาย ส่วนคำเรียกว่านาจะใช้เป็นคำนำหน้าเรียกเพศหญิงค่ะ ส่วนเครื่องแต่งกายของชาวบ้านใช้สีดำเป็นหลัก ซึ่งเป็นสีที่สำคัญของชนเผ่า ตามความเชื่อถือว่า สีดำเป็นสีศักดิ์สิทธิ์ สีดำหมายถึงตัวตน สีขาวหมายถึงลำธารน้ำ สีเหลืองหมายถึงข้าวปุกหรือข้าวโพดเป็นอาหารชนิดหนึ่งค่ะ สีแดงหมายถึงเลือดหมู สีฟ้าหมายถึงถั่ว พืชพันธุ์ ดังนั้นเสื้อผ้าของชนเผ่าแต่ละตัวมีความหมายแตกต่างกันไปตามความเชื่อของผู้เย็บที่เลือกใช้สีต่างๆค่ะ ที่นี่ชาวลาหู่จะคุ้นเคยกับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี เนื่องจากทุกปีจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ หลั่งไหลมาเยี่ยมเยียนยังหมู่บ้านจ่าโบ่อย่างไม่ขาดสาย ทำให้คนในชุมชนคุ้นเคยและสามารถสร้างรายได้จากการขายสินค้าพื้นเมือง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักสาน เสื้อผ้า และของใช้อื่นๆของชาวลาหู่ สามารถขายให้แก่นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบเอกลักษณ์ได้อย่างมากมายค่ะ นักท่องเที่ยวที่มาบ้านจ่าโบ่ ชาวลาหู่มักจะมีการแสดงเพื่อเป็นการสาธิตให้แก่นักท่องเที่ยว รวมทั้งถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องเครื่องดนตรีประจำชนเผ่า ให้แก่นักท่องเที่ยว เป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้คนที่มาเยือนได้รู้จักกับวัฒนธรรม และอารยธรรมของชาวลาหู่ค่ะ สำหรับเสียงดนตรีกับลาหู่นั้นเป็นของคู่กันค่ะ พวกเขาชำนาญการเล่นดนตรีประเภทหลากหลายชนิด ส่วนใหญ่เครื่องดนตรีมักทำมาจากไม้ไผ่ค่ะ ในอดีตลาหู่ทอผ้าใช้กันเอง แต่ในปัจจุบันแทบจะไม่มีใครทอผ้าใช้เอง นอกจากจะทอพวกของใช้ที่มีขนาดเล็กๆ เช่น ย่าม หรือสายสะพายย่ามเท่านั้นค่ะ เสื้อผ้าของลาหู่จะใช้ผ้าสีดำ หรือผ้าสีฟ้า ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเป็นลาหู่กลุ่มใดค่ะ